เช้านี้ที่หมอชิ
และวันนี้มีอะไรตอนนี้มารออยู่แล้วนะคะ คุณปุ๊กนภัสกรจะพาไปดูสีสันกิจกรรมทั่วไทยเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีพี่ตุ้ยพี่บีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปติดตามข่าวเครียดๆอย่างเรื่องของการเมือง พามาปรับอารมณ์ให้ชิลขึ้นเล็กน้อย พาไปเที่ยวนะคะ วันนี้พาไปหลายที่หลายจังหวัดเลยกับประเพณีโบราณของไทยนะคะ เดี๋ยวที่แรกนะคะ เราลงใต้กันไปก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม ไปที่จังหวัดตรังนะคะ จะพาไปดูประเพณีแห่แขกขอขนมค่ะ เป็นประเพณีโบราณของชาวมุสลิมนะคะ เดี๋ยวได้ดูภาพกันในขบวนแห่เนี่ย โอ้โห สวยงามแน่นอนนะคะ นี่คุณผู้ชมดูค่ะ เป็นภาพขบวนแห่ตามประเพณีโบราณ ขบวนขอขนมแห่แขกเข้าสุนัตกลองมารยูนะคะ ของพี่น้องชาวไทยมุสลิมชุมชนหยงซาท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะ ต้องบอกว่าประเพณีนะคะ ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของชาวมุสลิม ชุมชนบ้านตันหยงซานะคะ ก็จะมีขึ้นในค่ำคืนก่อนวันฮารีรายอนะคะ โดยในขบวนค่ะก็จะมีการร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ แล้วก็จะแห่ไปไปขอขนมแบบนี้อ่าขอขนมขอเงินก็ได้ด้วย พอได้รับมาแล้วนะคะ ผู้ที่ร่วมในขบวนค่ะ ก็จะกล่าวบทอวยพรเป็นบทกลอนนะคะ ให้กับผู้ใหญ่ใจดี ทั้งขอให้ร่ำรวย ขอให้มีโชคมีลาภหรือว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะคะ ประเพณีค่ะ ประเพณีนี้นะคะ ก็จัดขึ้นในงานย้อนวันวานเมืองเก่าท่าข้ามหยงซาทุ่งยาวเมื่อวานนี้นะคะ ที่แหลมหยงซาในร้านค่ะอย่างที่เห็นก็จะมีร้านค้าต่างๆนะคะ กว่า หนึ่งร้อย ร้านเลย แล้วก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ มีการสาธิตทำขนมพื้นถิ่นโบราณให้ชิมกันฟรีๆด้วยก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะ ไปต่อกันค่ะ ไปที่สนามกีฬาชั่วคราวบ้านหัวโกรกตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี โอ้โห เกือบจะพูดไม่ทันไปนู่นแล้ว เป็นการแข่งขันวิ่งควายบกค่ะคุณผู้ชม โอ้โหน่าหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะน้อง จะตกจากหลังควายหรือเปล่าวิ่งกันขนาดนี้ นี่นะคะ เป็นการแข่งขันวิ่งควายบกครั้งที่สี่ ชิงถ้วยรางวัลของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็เงินรางวัลด้วย ก็เป็นการร่วมใจของชาวชุมชนบ้านหัวโกรกแหม่แข่งขันก็เอาตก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 นั่นว่าแล้วตกจนได้นี่นะคะกองเชียร์ก็เชียร์กันไปอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ชาวบ้านต่างอำเภอก็นำควายมาร่วมแข่งขันด้วยเหมือนกันนะคะ ขอบอกนะคะว่าควายแต่ละตัวที่เห็นเนี่ยราคาไม่ธรรมดานะคะ ยิ่งนำมาแข่งเนี่ยมูลค่าก็จะสูงขึ้นด้วย ตกราคาหลายแสนบาทต่อตัวเลยนะคะ ซึ่งการแข่งขันวิ่งควายบกนะคะ ก็เป็นการอนุรักษ์ควายไทย ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเห็นว่าในพื้นที่เนี่ยก็ยังมีการใช้ควายในการเกษตรอยู่นะ แล้วก็ให้ชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยจะเป็นการสร้างความสามัคคีนั่นเองค่ะส่วนที่ตำบลกกโกอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็มีการประกวดนี้เลยค่ะ ปากกัดไทยสวยงามจังหวัดลพบุรี ประจำปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็มีกลุ่มผู้เลี้ยงปลากัดนะคะ ส่งเข้าประกวดเป็นจำนวนมากเลย ส่งเสริมให้เกิดธุรกิจเพาะเลี้ยงปลากัดไทย ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีถ้วยรางวัลเกียรติยศ พร้อมประกาศนียบัตรจากผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีด้วย เพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมให้สามารถส่งปลากัดออกจำหน่ายไปยังต่างประเทศนำเงินกลับเข้าประเทศได้นะคะ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ประกาศขึ้นทะเบียนปลากัดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติอีกด้วยเนี่ยสีสันสวยงามจริงๆว่าไม่ได้นะปลากัดของไทยอะวันนี้ก็มีมาฝากทั้งเรื่องของขนมวิ่งควายแล้วก็ปลากัดเลยนะคะ จะได้แบบว่าไปเที่ยวกันก่อนปรับอารมณ์ให้สนุกสนานสีสันสดใสก่อนนะคะ
โอ้ค่อยรู้สึกว่าบรรยากาศผ่อนคลายลงหน่อยนะคะโอ้โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ <laughs>
ค่ะ
ปุ๊ก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กด้วยนะคะ
เช้านี้ที่หมอชิต